สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN นะฮะ ในโหมด CM นะครับ กับฮีโร่ Nomad นะฮะ เฮ้ย ไม่เหมือนเมื่อกี้นะ
โดดสั้นไปนิดไอ้น้อง
สั้นไปหน่อยอะ
เอองั้นโดดไกลกว่านี้ผลักได้
ไม่ แล้วซิฟเฟอร์กูไปนู่นเลยอะถึงบ้านเขาเลย
ผลักคีบอะ
ป้อมสอง ไม่รู้ว่ะ เกมนี้มีบัตร ต้องเล่น normal จริงๆ skill 2แม่งเวอร์ หมาป่าดีสุดแล้ว
เอ็มมันอาจจะมีผลนิดหน่อยอะแล้วมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น คิวให้แล้ว
ตีไปเอา ตีไปรอ cooldown แป๊บ
เออมันตันผมเออดีมันเลือกตันผม เฮ้ยพี่ไหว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 
แล้วกู Nomad ร่างทอง
เออฆ่าตัวตายไปกลับบ้านบายบาย
เดี๋ยวคลิปมันเข้าอ่ะไม่ต้องซื้อยามาเดี๋ยวพี่ขอเว็บนี้พี่กลับบ้าน
โอเคพี่กลับเองนะ
เออ เหมือนกูจะไม่ได้กลับดีๆแล้วไอ้ลามันมา ไอ้น้องอย่าเทรดเยอะพี่เจ็บน้องพี่เจ็บ พี่เจ็บน้อง
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นผมหยอกเล่น
มันกล่าวมึงตายเลยนะมันไม่ได้หยอกเลยนะ
ไปผลักมันเข้าป้อมไหมมึง
มุมไม่ดีอะเดี๋ยวมุมไม่ดีมุมไม่ดี
มันจะบุกป่าวะพี่ มันไม่รู้ว่าผมอยู่ในนี้
มันไม่รู้มันไม่รู้อ้าวมึงตีกูอย่างงี้ก็
เราเอาเรื่องกันจัดแหละ
Double kill เลยแบบช็อปผัดเกา
ไม่คิดว่ามันจะตายพี่กลับปะเอาขวดมาผมไปเติมให้
กลับ
ไปล่างนะ
โอเคแป๊บนึงนะ ได้เติมให้กูสมใจเลยเป็นไงมึง <laughs> ถือว่าเป็นการเติมขวดที่รวดเร็ว
เติมขวดเติมขวด
<laughs> อย่าดีแม่งตัวก็แตกไอ้บัตรมา มันเห็นเลือดกูละ เห็นปะเห็นเลือดพี่ปะ
ไม่ต้องลองมันสามพี่เอารับคลิปไปผมดึงคลิป
จะไป
ผมช่วยพี่ทันไม่ต้องกลัว
ไม่เป็นไรพี่มีอันติมันถ้ามันหนึ่งมาปุ๊บกูอันติสวนเลยดีไม่ดีได้คิวสองเลย
เอ้ยพี่อันติทันนะอันติทันบัตรใบเหรอ
ผลักมันมา กูจะตายอะ สวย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  กูไปละเจ๊
มันจะไปเอาพี่อ่ะ
ให้มันมาให้มันมา
มันอ้อมหลัง
กูวิ่งตรงละ
มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
กูตรงอย่างเดียวกู
ศัตรูหายไป
ตรงอย่างเดียวเลยไม่ กูว่ามันมีอันตีละบัตรอะมึงรอดูนะเลือดไหลไหลไหลแน่เลย เฮ้ย เฮ้ยไม่เลือดไหลว่ะไอ้บัตรไหลแทนว่ะ
เพลไงเพล เพราะเพลทั้งนั้นเลยเพลเก่งเนี่ย
เฮ้ยนนเดี๋ยวนนรอใส่หนึ่งไอพี่ตอนพี่วิ่งเข้าไปอะ
ได้ได้
ใส่มาเลย
เฮ้ยคอมโบฟองสบู่อะ ปอนดีผมปอนดีผมเอ้ยเจอคอมโบฟองสบู่ไปดิน้อง
บอกแล้วเล่นได้มันมาแล้วไอ้บัตรมันมา
ไป
พี่ไปตัดรูนนี่ไปตัดรูนพี่ต้องไปตัดรูน
รีแนวมันไปตัดแล้วเลย
นั่น หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
เฮ้ยโอ้โอ้เสียเลยเสียเลย ความล่างทิ้งไม่ได้วะ
มิดเลด้วยอ่ะ
ชีวิต
สู้ๆนะ
สู้ๆนะ เอฟเอโกดไอเนี่ยสเต็มบูทเอาเลือดวะ บอกว่า
วิ่งอยู่
ผมคิดล่างล่างโดนหลังนะหลังหลัง
เฮ้ย
พี่เพื่อนโดน สวย
ไม่มีติสวนวะ
เอาคลิปมาก็ได้
แย่จัด ไม่เก็บไว้ให้รีแนวมันวะนี่
ไม่เอา เรารวยก่อนดีกว่า
โอเคเราเลยก่อน
ไม่เคยได้ยินนกที่ตื่นเช้า
แล้วไงต่อ
ก็เป็นนกที่แบบได้ไปทำงานได้ออกมาหากินหาอะไรกินก่อน
แล้วหนอนที่ตื่นสายอ่ะก็ไม่โดนนกที่ตื่นเช้าไปหากิน
ไม่โดนนกแดก
โอเคก็ปกติดี มุกของอาม่า
เออ
<laughs> ดีกระจายเลย อันนี้นอนสแต็กหรือรีแนแต็ก
เดี๋ยวผมเล่าให้ก่อน
แต่แล้วผมไม่ได้ซื้อ
มาดิ
quest
CM ไม่ต้องหรอกมั้งไม่เหมือน normal ว่ะ
ใช่ผมไม่ได้ทำ
มันรวยอยู่แล้วอะ
มันมีเกิดป่ะ
มันจะแก้หว่อนมึงอะตรงนี้
ได้ได้ได้ ผมไม่ให้แก้เฮีย
เข้ามาดิ
เออก็มาดิ
เออก็มาเลย เฮ้ยรับสายก่อนมึงอะ
มาแล้วเนี่ย
เสียเกินแล้วเสียเกินแล้วลายเข้าเพื่อนลายเข้า
เอ้ยไม่ถึงระยะอีกแล้วกูเข้าเลยไม่ไหวแล้ว
เซลมีการเซล
มึงคิดว่ามึงถึกมากเหรอ กูได้เลย
มีฮิวมีฮิว
สองรอบแล้ว FA เนี่ยกูอันติรอตลอดเลย
มันตันไม่โดน
เออมันไม่ถึงระยะเว้ยมันเอาไว้ข้างหลังเราอะ กูต้องวิ่งไปรับวะ กู8-0แล้ว เล่นจิ้มเดียวหายดีกว่า
อ่ะพี่ดูอ่ะว่าผมซับพี่ไหมโหดเกิน
มีเมนตีนะบัตรอะ เล่นได้
เออ เกมเมื่อกี้มันเป็นทันเดอร์เฉยๆหรอกมันช่วยอะไรไม่ได้
มานี่มาแล้ว
ไอ้บนมันบวกกันเหรอเออแอคบิงละ หาปิวจูโนอ่ะแล้วผลักออก นกกูไปผลักออกแอคคอ
ก็คอมโบกันนี่
เอาขวดไม่ได้ใช่ไปตัดลุน
เวลมึงเท่าพี่เลยวะ
แน่นอน รีเจนว่ะ
ตัดเลยน้องตัดเลย ได้ขอนตีกระจายแล้ว
ผมรับคลิปกลางก่อน
จับไป
เอารวยกัน
เอารวยกันรวยกันเล่นเป็นอาเวเลยไหม
แท็กกลางก่อน
ปานคุกฝุ่น เฮ้ย
อ๋อเลเจนมาเลเจน
เลนล่างพวกกูก็เดือดอะบวกกันยับ ขอตีกระจายออกวอล์กต่อไล่ทิม
น่ารีมานาน
เนื้อมึงได้รองเท้าใหม่
ก็เล่นเท้าใหม่ ไหวไหวไหวไม่ตายได้ไหมไม่พอ มีฮิวมีฮิวมีฮิว อย่าไปกลัวพี่มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
กูไม่มีอันติรอ10 วิได้ไหมล่ะมันมาเยอะแล้ว
ให้มันมานะ แล้วให้มันมา
ว่าไวแน่เลยวะ
กลับบ้านเอาใหม่
น้ำมือกูบิง
Invisibility.
คลิปบนเยอะจัดรับคลิปก่อนเลย มันจะป้อมล่างเหรอวะ
เอาบนใช่ไหม
เอาพี่บนนอนเล่นกับเพื่อนก่อนเดี๋ยววาไปก็ได้ป้อมล่างยังไม่แตก เดี๋ยววาไปเหมือนกลางเขาจะเล่นกัน
กลางมาเล่นกลาง
18 วิวาป่ะ หวัดดีดูโน เฮ้ยบัตรมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
แม่งโดนเสกโดนใบ เอ้ยวี่แล้ว วี
ยื้อไว้เพื่อนยื้อไว้ยื้อ
่
มันเห็นเลือดแฮมเมอร์อะ
ไม่กด พายุเด้งเลือดวะ
มันเห็นเลือดแฮมเมอร์เว้ย ใครจะไปไล่มันทันวะ
วี
วิ่เลย วิ่เลยเมื่อกี้มันบิงยังอะวิทเลบิงแล้ว อุ้ยน่ากลัว
วิ่งแล้ว
โอ้ โอ้
ไม่ทัน ลายอยู่ข้างหลัง
นี่แน่กูโดนอันติ
โดนใบ
I live again.
เรื่องมึงน้อยมากเลยนะ
ไม่กลัวไม่กลัว ไม่ตาย เสียงดังฟังชัด
กูตายแล้วกูตายตอน 15 พอดี
อิ่มแล้วพี่อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
แล้วใครได้อะไอ้ภัยร้ายอะ วิทเลได้ปะ สวัสดีจูโน่
เออวอดพิษจูโน
เออจูโน่เลย โดนทุกดอก แล้ว
ไม่เปิดสะท้อนด้วยนะ
ไม่กดสะท้อนเราพี่
เออว่ะ
ใช่เราผิด ที่ไม่เตือนมันว่ามันมีสะท้อน
ใครซื้อหวานส้มไปหมดเลยวะ
ซับอะ
ตอนนี้อยากจะแย่งกูว่าดิ
เดี๋ยวหา BKB ก่อนเจาะเกาะเวลเดียวก่อน แฮมเมอร์ได้อะไรบ้างแล้วอะ บัตรโคเด็ก
วิลเล่พี่
ตายแล้วมั้งนะหนึ่งก็ตาย
ติด
ไป เฮ้ย จับทีกึกก้องนะ
อืมลั่นนภา
มันเป็นงั้นยังไงวะนะ วอร์ดตรงนี้นะ
โอเค มาเลยมา
แต่ไม่รู้ว่าเป็นวอร์ดอะไรแค่นั้นเอง
ไหนหมอ
ตรงนี้ดิไม่ถึงช่างมันนะกูผิดเอง เห็นแบบแวบๆเออกูเห็นแวบๆไป
พี่หมอ
กูอยู่ใกล้ๆมึงแล้วกันเผื่อมันวิ่งมา stop
ได้ได้
มันน่าจะไม่ stop แค่คนเดียวแล้วมันน่าจะ stop เยอะด้วย อ๋อหน่อยจ้าบ เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
มีหวานละ
มันส้มไหม
โอ้โหสามตัวสามตัว
อันติเออ
ผ่านแล้วพี่
อีเพื่อจะตายไอ้น่าจะตายนน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฟองสบู่โดนปะ เออสวย รองเท้ารีเลือดตึงเลือดเด้งเออ
เรา
มึงจะฆ่าบัตรเหรอ support ไล่ฆ่า เอา
ไล่ฆ่าเลย
ulti Nomad นะเวลา ulti
อ๋อ
ได้มันจะลด damage ลง 20%
กระจอกจัดเลย
โดนอะไรลูกแป๊บเดียวกูก็ตายอยู่ดิ
พายุไม่ทัน
พายุ พายุพายุ
กดแล้วไม่ทันกดแป้นจะระเบิดแล้วนะ
โอ้โห กูจิ้มสะท้อน เฮ้ยโอ้ยสวย
พี่ต้องทีวีแล้ววะ
อุ้ยสวย
วีดูเลือดแล้ว
สวย สวยว่ะ ดีอาจจะไพช
กดทัน วิเลเดิมพี่ double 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 บน
ว้าวกูจะทิ่มสะท้อนตายอีกไหมอ่ะ มันบอกกันอีกแล้วอ่ะดิ
มีหวาน
กูไม่เล่นละกูฟาร์ม
มันจะเอากลาง พร้อมไหมพี่มันเอากลาง
มีว่าครับ
มีหวานฟ้านะ
กูกลัววิ่งไปแล้วกูโดนกดดัดใส่หน้าดิ
ลอยมาลอยมา มีหวานฟ้านะเว้ย
ยุตัวเองได้ไหมเนี่ยแล้วอันติ
โอ้โหโคตรสวย
I live again.
โอเค
ซัพพอร์ตโนหนึ่ง เพออันดับโลก
แข่ง ตรงนี้มีหวานเติมมาเยอะนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower. I'm just getting started.
เฮ้ย
You and I are gonna be
ขนมกูเลย FA อ่ะออกเลยออกนัว ถ้าตันมากูกดอันตีแล้วเมื่อกี้สวนเลย ล่างโดนแน่นอน หวัดดีดูโอโดกูโดนทุบแล้ว
What did you know อ๋อ
ไปไอ้ล่างไอ้กลางกูก็จะโดน
เฮ้ย
Nomad ร่างทองกูสำแดงฤทธิ์เดชแล้ว ตบรอดได้ไงอ่ะ มันเมมฟอร์สเคนแล้วว่ามันไล่ฟอร์สเคนไปฝั่งนู้นไหมวะ
มึงให้เขาไปล่างมึงว่าเขาอีกเหรอ มึงไม่คิดว่าข้างล่าง
มันจะโหดบ้างเหรอวะเออ
เก่งกันบ้างเหรอวะ เออมึงไม่คิดว่าข้างล่างเก่งเหรอวะ
ถ้ามึงมามึงก็จะโดนเหมือนมันอ่ะกูกันนะใช่ไหม
เออถ้าอยู่ล่างก็โดนแบบมันพิมพ์สวนเลยพี่ถ้ามึงมาล่างมันก็โดนแบบมันนั่นแหละ
เออ <laughs>
ทันไหมกำลังวิ่งไปอยู่นะ
ไม่ทัน
เว้ย
ไม่ได้ขยับ
เชื่อใจผมพี่เชื่อใจผมเชื่อใจผม
ไม่ทันไม่ทันอย่าใจเย็นอย่าร้อนอย่าร้อน
เชื่อใจผมเชื่อใจผมพี่มี BKB
ไปรอซ้อนในบนอ่ะรอซ้อนในบนอ่ะไปซ้อนรอซ้อนในบนดีกว่า
เออเราต้อง Happy to know
น่าจะโดนอีกแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะลบใบให้
Life returns to me. I live again.
โอ้ย เหี้ย
หุยเลยมึงหุย
เฮ้ย
พอแล้วพี่ จังหวะผมไม่ทันพี่อะพี่แบบ จังหวะของพี่มันโหดไปอะ
เท่
เฮ้ย อย่ายิงกู
ผมมันใบ้ผมพี่มันใบ้ผมอยู่มันใบ้ผม
เออ เออ
มันรู้งานแล้วมันคอยใบ้ผม
มันเหลี่ยมวะ
ผมออก BKB เดี๋ยวกูออก BKB กูต้องได้อันติ
ไม่ได้ดิ
เดี๋ยวผมจะออก BKB ไอ้เหี้ย
เดินเข้าไป
เออเดี๋ยวเลยเนาะกูว่าไม่ถึงตอนมึงออกวิคีวีหรอกมันจะจบแล้วเนี่ย
เดินเข้าไป ตีอะ
ไม่จบหรอก
ดูดิ แล้วไอ้นกกูจะ
เฮ้ย คอสคิวคอสคอสคอส
immortal ไม่มันจะ immortal ด้วยนนท์มันแวบๆแล้ว
เออว่ะไอ้เหี้ย
มันน่าจะ10-0แล้วนนท์เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ เรียบร้อยแล้วไม่ต้องถึงคิวกูละ เนี่ยเห็นไหมมันจะอิมแล้วเนี่ย 11-0 แล้วเนี่ย
มันจะอิ่มจริงวะ
เออ 10-0 แล้ว GG แล้วมั้งโอเคทุกคนไม่ได้โชว์อะไรหลังๆมา
ไม่ได้กด BKB เลย
ใช่สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับบายจ้า